สบายดีม้ทุกทานเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเดืองที่ว่าซปปเล่านี้จะมีบอนสากรถไฟฟ้าแบบควบคุมทั่วประเทศแล้วและจะมีรถแท็กซี่ไฟฟ้าใหบริการแบบทั่วเทิงกันภายในปี2030นี้ซึ่งได้และเอียดของเดืองนี้นั่นจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่มาเบิ่งน้ำกันเดย โดยในเมื่อวันที่10 6พฤอนพฤาภาปี2 0 6 2โลกาลาวซึ่งเป็นแฟตฟอร์มเอื้นแท็กซี่สื่อดังของประเทศลาวเพิ่นนี้รายงานข่าวว่าโลกาจะเริ่มหันเปลี่ยนบริการแท็กซี่ของตนเองให้เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดห้อยเปอร์เซ็น์ภายในปี2030พร้อมติดตั้งตู้สากรถไฟฟ้าเพื่อหับห้องให้ควบคุมทั่วประเทศลาว โดยกระแสการนำส่ยโดดไฟฟ้าในประเทศลาวนี้กระทือวานับมือนับสูงขึ้นเนื่องจากปัจจัหยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งบริษัทโลกาเองเหาก็เห็นถึงทาแห้งนี้เซ็นกันจึงในเดิมที่จะมีนโยบายในการเดิมหันเปลี่ยนบริการแท็กซี่ของตนจากที่แต่เก่านั้นใส่แต่โดที่สสพนักง,งานนำมันหายกายมาเป็นโดดไฟฟ้า ในการหายบริการแท็กซี่ของโลกาถูกๆุกคันโดยตั้งเป้าหมายว่าจะบรรลุความสำเร็จนี้ภายในปี2030โดยการนำใส่รถไฟฟ้านั้นนอกจากจะสวยประหยัดต้นทุ้นหายแก้ค้นคับรหลดของโลกาพอค่าสากรถที่ถือกลัวค่าเติมน้ำมันยังสามารถลดพ่อนการเผาไหม้นำมันและลดการปล่อยก๊าซก,กากบอน ที่ออกมาจากตัวโดดได้อีกด้วยโดยในปัจจุบันโลกาแมนมีโดดไฟฟ้าให้บริการแท็กซี่แล้วหาคันจากแท็กซี่ทั้งหมดของโลกา6หอยคันหับทรงผูโดยสารแล้วเป็นในระยะทางทั้งหมด1 8 9, 9 12กิโลเมตรและสามารถรุดพ่อนการปล่อยก๊าซกา,ากบอนไล่ถึง4 3 0 0 หาสิบสองกิโลกรมัมโดยทางโลกาเองไล่เดิมที่จะสุกยู่คนขับแท็กซี่ของตนหายันมาใส่เป็นโดดไฟฟ้าในการบริการโดยหายทางคำแนะนำการหายควมหูเดืองโดดไฟฟ้าต่างๆรวมทั้งไพที่มีโดดไฟฟ้าอยู่แล้วสามารถเขามาห่วมเป็นแท็กซี่ของโลกาเพื่อสางได้ใดและทั้งยังสางการขับขี่ เดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยโดยปี2022นี้ทางโดกาได้ตั้งเป้าหมายว่าจะมีบริการแท็กซี่ด้วยรถไฟฟ้าทั้งหมด30คันและค่อยๆหันเปลี่ยนให้เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดในปี2030เพื่อห้าห้องการหันเปลี่ยนเป็นบริการแท็กซี่ด้วยรถไฟฟ้าทั้งหมด1 0 0เปอร์เซนนี้ ทางโลกะก็จะเดิมติดตั้งสถานีสากรดถไฟฟ้าแบบไว้อยู่ที่นครดวงเวียงจันเป็นบอนทําอิตเพื่อหับห้องการใส่รถไฟฟ้าของคนทั่วไปดวมทางคนขับของพวกเฮาให้หทั่วเถึงและคอยคอยขย้ายไปแต่ละแขวงโดยจะติดตั้งตามเส้นทางเลขที่13เป็นลักซึ่งจะเป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ ใส่เดินทางในเวลาออกต่างแขวงอยู่แล้วนั่นเองสำหรับตู้สากรดไฟฟ้าของโลกานี้แมนเป็นตู้แบบดีซซึ่งสามารถสากรดไฟฟ้าให้เต็มภายในเสารหา40นาทีเท่านั้นบอว่าจะเป็นโดไฟฟ้ายี่ห้อบ m และปัญญูบีวดีฮุนไดเทสลาฟอรวาเกินและอื่นๆอีกหลายยี่ห้อ โดยในปี2 0 2 2นี้ทางโลกาแมนตั้งเป้าหมายที่จะติดตั้งตู้สากให้ได้12สถานีโดยถูกสถานีจะมี2ตู้สากและสามารถสากรดไฟฟ้าไล่พร้อมกัน4คันจากนั้นในปี2 0 2 3แมนโลกาจะขยายเพิ่มให้เป็นเศ้าหาสถานีและติดตั้งเพิ่ม รวมเป็น40สถานีทั่วประเทศภายในปี2 0 0า,าและการนำใส่ตู้สากรอดไฟฟ้าของโลกานั้นสามารถใส่งานแบบง่ายๆผ่านแอปโลกาซึ่งในแอปแมนจะประกอบมีทั้งการชำระค่าสากลอดผ่านแอปเบิ่งเปอร์เซ็นต์นการสากรอดเบิ่งสถานีสากบอนต่างๆได้อีกด้วยโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เพิ่นน่ได้เขียนมา ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าในประเทศลาวบอกว่าจะเป็นแท็กซี่ไฟฟ้าและบอนสากโดยไฟฟ้าที่เพอนิจ่าติดตั้งอยู่ที่ประเทศลาวโดยเริ่มอยู่ที่นครดวงเวียงจันทร์ก่อนกระทืบ่าดีดีเลยที่จะเหตุให้การใช้รถไฟฟ้าอยู่ประเทศลาวนี้สะดวกสบายหลายขึ้นเพราะว่ามีบอนสากทั่วประเทศโดยจเริมจากนครดวงเวียงจันทร์ก่อน โดยอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่่อยนินํามาอ่านสรุปทานฟังแนวใดก็ขอขอบใจมดถุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันไหมในคลิปหนา้า